คือที่โรงเรียนเนี่ยเขามีซ้อมหนีไฟกันพี่สำราญ
อืม โรงเรียน
โรงเรียนราชวินิตมัธยม
ไอ้ตรงนางเลิ้งอะนะ
ตรง นางเลิ้งใช่ค่ะ
อ่า
ประมาณสายๆอ่ะ <coughs> เขาซ้อมทั้งหมด3รอบ รอบที่เกิดเหตุคือรอบที่2นะคะ
อืมอืม
คือซ้อมหนีไฟเราอาจจะนึกแค่ภาพว่าวิ่งหนีลงบันไดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ช่วงนี้คือเขาซ้อมว่าถ้าเกิดเพลิงอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะดับเพลิงได้ยังไง ทีนี้ภาพที่เราเห็นตามข่าวก็จะมีถังสีแดงๆซึ่งเป็น CO2 นะคะ แล้วก็มีถังแก๊สด้วยนะเพราะว่าเอามาทำเป็นไฟหลอกไง เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะในข่าวเนี่ยก็จะเห็นมีผ้าขาวคลุมอยู่หนึ่งส่วนนะคะที่เหลือก็เหมือนโรงเรียนเนี่ยก็พยายามกันคนออกไปแล้วนะคะแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เล่าว่า ช่วงที่มีการสาธิตเนี่ยเขาก็สาธิตกันอยู่แต่ ไอ้จุดระเบิดเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกใช้งานนะพี่สำราญ
อืม
ไอ้ถังแดงที่มันวางอยู่แถวเนี่ยนึกออกไหมไอ้ถังดับเพลิงอ่ะ มันอยู่ข้างหลังนะมันอยู่ข้างหลังครูนะแต่อยู่ๆมันก็เกิดระเบิดแล้วมันก็ลอยพุ่งใส่นักเรียน
อ๋อ
มันก็ไร้ทิศทาง แล้วก็ไป ด้วยความแรงด้วยนะคะแล้วมันมีก๊าซอยู่ข้างในเกิดแรงดัน ก็ไป ดันร่างของน้องนะคะ จากจุดที่น้องนั่งไปอีกจุดหนึ่งประมาณ10เมตรนะคะ
อืมอืม
แล้วก็เลยมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วก็มีบาดเจ็บอีกหลายรายด้วยกันนะคะเป็นการอบรมของทางปภ.กทม.นะคะแต่ทีเนี้ยไม่แน่ใจว่าโรงเรียนติดต่อไปหรือว่าทางหน่วยงานเนี่ยมีแผนการฝึกซ้อมกับทางโรงเรียนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะอันนี้ยังไม่มีรายละเอียดนะคะ
อันนี้เป็นถังดับเพลิงของตำรวจหรือของกทม
ของกทม.ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะเป็นปภ.กทม.
อืม
นะคะเสร็จปุ๊บ <coughs> พอเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะเขาก็มีการ แยกกันก่อนพอตำรวจไปถึงเนี่ยการเด็กนะส่วนหนึ่งเพื่อจะสอบปากคำครูส่วนหนึ่งแยกกันนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ไปอบรมเนี่ยอีก7นายด้วยกันอีก7คนด้วยกันนะคะ และในระหว่างนั้นเนี่ยน่าจะสอบปากคำเด็กเสร็จแล้วแหละตอนบ่ายก็ประกาศให้ ผู้ปกครองเนี่ยมารับนะคะส่วนเด็กบางคนกลับบ้านก็กลับได้เลยช่วงบ่ายแล้วทีเนี้ย ผู้ปกครองของน้องที่เสียชีวิตอ่ะเป็นคุณลุงค่ะ มารอเพื่อที่จะเข้าไปดูหน้าหลานเป็นครั้งสุดท้ายอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ตำรวจยังกันไม่ให้เข้าเพราะว่ามันยังไม่เรียบร้อยเรื่องของหลักฐานข้างๆอย่างเงี้ยก็กลัวว่ามันจะ ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะ ลุงก็ร้องไห้อยู่หน้าโรงเรียนเลยนะพี่สำราญ
เหรออืม
ใช่ค่ะ ก็ เดี๋ยววันนี้เนี่ยน่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้หมายถึงว่าการรับร่างอะไรของน้องเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยตำรวจในพื้นที่ก็มีสน.นางเลิ้งกับตำรวจจากนครบาลนะคะนครบาลเองก็บอกว่าจะตรวจสอบนะคะทุกปากนั่นแหละทั้งตัวของผู้ฝึกสอนเองแล้วก็ตัวของโรงเรียนแล้วก็ครูด้วยนะคะ
ตกลงเจ้าหน้าที่ก็เป็นตำรวจใช่ไหมที่มา
แอนไม่แน่ใจว่าเป็นตำรวจไหมแต่ว่าเป็นอุปกรณ์ของกทม.ซึ่งกทม.
อืม อุปกรณ์ของกับ
เขามีปภ.ของกทม.ค่ะปภ.
อืม
ของกทม.นะคะแล้วก็ เนี่ยถ้าดูจากข่าวเนี่ยคุณอัญวุฒิโพธิอัมภัยอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ ร่วมกตัญญูนะคะบอกว่าโรงเรียนซ้อมดับเพลิงนะคะก็ยังไม่ทราบว่า <coughs> เด็กที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ใน การซ้อมนี้หรือไม่อันนี้คือเขาให้สัมภาษณ์ในตอนเช้านะคะแต่ว่าพอตอนบ่ายเนี่ยคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่าน้องนั่งอยู่แบบใกล้ๆศาลพระภูมิเลยอยู่ตรงวงใกล้ๆนั่นแหละนะคะ
อืม
แต่เรื่องนี้มันเกิดจากถังระเบิด
ถังระเบิด
อืม
เนี่ยร่างถูกแรงระเบิดกระเด็นไป5 เมตร
อืม
แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นนี่5 รายนะ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าน่าจะมากกว่านี้นะ
ค่ะ
ส่วนถังดับเพลิงเนี่ยเป็นถังดับเพลิงตามปกติขนาด900 ปอนด์
อืม
แล้วก็ข่าวก็บอกว่าส่วนเด็กๆที่เหลือก็ถูกกันไว้ในพื้นที่ปลอดภัยอย่างที่คุณแอนว่ามานะฮะ
อืม
ซึ่งทางโรงเรียนได้ปิดพื้นที่เป็นการชั่วคราวเพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวาย
อืม
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าไปในพื้นที่เนี่ยกระทั่งลุง
ค่ะ
ของน้องนะต้องมานั่ง ร้องไห้อยู่หน้าโรงเรียนนะฮะ
อืม
สาเหตุก็เบื้องต้นบอกว่าคาดว่าเกิดจากแรงระเบิดเนื่องจากแรงดันในถังแก๊สดับเพลิง ซึ่งเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนื่องจากจะมีวาล์วที่คอย
ค่ะ
safety นะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบว่าเกิดจากสาเหตุใด
อืม
และปกติถังดับเพลิงที่ตากแดดเช่นนี้นะ
ค่ะ
ก็สามารถเกิดขึ้นได้
อืม
และก็ทุกสิ่งที่ตากแดดและเกิดการขยายตัวของแรงดันก็มีส่วน ไม่ใช่แค่ถังดับเพลิงแม้กระทั่งเรือดำน้ำ
อืม
ที่ลงไปและเป็นข่าวในขณะนี้
ค่ะ
เมื่อมีแรงดันก็เกิดระเบิดได้
อืม
แม้จะเป็นน้ำที่เย็นแต่ต้องรอผลสรุปซะก่อน
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรี
อ่ะ
มีรายละเอียดเพิ่มเติมไหม
วันนี้ค่ะ
ตัวเหตุการณ์
นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการสั่งให้คนที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบแล้วก็รับผิดชอบเรื่องของความปลอดภัย
อืม
<coughs> ส่วนคุณอนุชาบุรพชัยศรีนะคะ ก็บอกนะคะว่า นายกรับทราบเรื่องนี้แล้วนะคะหน่วยงานก็คือเป็นของปภ.กทม.เป็นหน่วยงานที่เข้าไปทำการซ้อมแผนครั้งนี้นะคะ
อ๋อ อืมอืม
ส่วนนักข่าวที่อยู่ในทำเนียบพี่สำราญเขาบอกว่าตอน 11:20 น.เนี่ยเสียงระเบิดเนี่ยดังไปถึงทำเนียบเลยนะ
อืมใช่อยู่ใกล้ๆกัน
มันก็ไม่ห่างกันใช่ค่ะดังไปถึงในทำเนียบเลยนะคะแต่ว่าถ้าดูข่าวล่าสุด
โรงเรียนก็อยู่ตรงเชิงสะพานชมัย
ไม่รู้ใช่ไหม
มรุเชษฐ์ แล้วข้ามไปก็เป็นทำเนียบแล้ว
ค่ะ ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจโททิติแสงสว่างก็บอกว่าทางนี้เป็นแบบคาร์บอนไดออกไซด์นะคะระเบิด CO2 นี่แหละสีขาวๆเลยนะพี่สำราญขณะที่มีการซ้อมภายในโรงเรียนนะคะขณะเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ปภ.กำลังสาธิตการดับเพลิงให้กับนักเรียนกับครูอยู่ระหว่างนั้นถังดับเพลิงสีแดงนะคะที่อยู่หลังครูฝึกนะมันถูกวางไว้เขายังไม่ถึงคิวนะ
อืมอืม
ปรากฏว่าก็ระเบิดออกมาทำให้นักเรียนที่เสียชีวิตซึ่งนั่งอยู่หน้าศาลพระภูมิถูกแรงอัดนะคะจน กระเด็นไปไกล 9-10 เมตรนะคะแล้วก็เสียชีวิตทันทีนะคะนอกจากนี้รายงานในช่วงบ่ายก็คือบาดเจ็บ10รายทยอยส่งโรงพยาบาลแล้ว6ราย
นี่ นี่ มากกว่า5รายนะ
ค่ะ
นี่ตอนนี้ก็เป็น10รายแล้วนะฮะอืม
ใช่ค่ะก็ไปโรงพยาบาลกลางวชิรพยาบาลนะคะแล้วก็มีการประเมินอาการด้วยนะคะส่วนพิสูจน์หลักฐานเนี่ยพอมีการประสานกันเข้าไปในที่เกิดเหตุเขาก็ดูกล้องวงจรปิดของโรงเรียนด้วยนะคะในจุดเกิดเหตุเนี่ย ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะกำลังรอแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะคะ แยกครูฝึก7คนไปสอบปากคำที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สอบปากคำครูและนักเรียน เนี่ยอยากให้พี่สำราญดูถังนี่คือถังฉีกขาดรุนแรงนะคะ
อืม
แล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยอันนี้จากท่านผบชน.นะคะ พบว่าถังดับเพลิงที่เกิดเหตุระเบิดจนตัวถังฉีกขาด1ถังเนี่ยถังนี้เป็นถังที่ใช้ซ้ำ
อืม
คือหมดแล้วก็ไปเติม
อ๋อ
ถังใช้ซ้ำไม่มีระบบวาล์ว safety ติดตั้งอยู่ด้วย เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็วิเคราะห์เบื้องต้นคาดว่าถังดังกล่าวเนี่ยถูกนำไปบรรจุแก๊สเพิ่มนะคะแล้วก็วางตากแดดเป็นเวลานานจนอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นทำให้แรงดันขยายตัวและระเบิดเนื่องจากไม่มีวาล์ว safety ติดตั้งอยู่นะคะ